ท่าที่2ก็เริ่มแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยแล้วก็ ทีนี้เราจะลงไปตรงๆแล้วนะ แบบนี้เลย กางแขนออกแบบนี้ แล้วก็ยืดลำตัวไปด้านข้างแบบนี้ บิดตัวนะครับค้างไว้ 1 2 3ในลักษณะนี้ขาไขว้เราก็ใช้มือนะดึงบิด ลำตัวมันบิดช่วงเอวนะ จัดการที่บริเวณหลังส่วนล่างคนที่มีอาการปวดที่บริเวณขา นะครับแต่ว่าไปหาคุณหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ามีอาการปวดหลัง นะครับ แต่เวลาเรานั่งนานหรือเวลาเรายืนนานๆเนี่ยมันจะปวดร้าวลงไปที่ขาตลอดเวลาเลยหรือแม้กระทั่งมีอาการชาที่ปลายเท้าเวลาที่เรายืนหรือเวลาที่เราก้มแบบนี้ครับอาการของผมเลยนะมันเป็นอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอย่างหนึ่งครับปัญหาคือมันมีการเคลื่อนทับเส้นประสาทที่หลังนะครับแต่ว่าอาการที่แสดงมันไปแสดงที่ใต้ข้อพับหรือว่าตรงน่องขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าการใช้งานของหลังเราเนี่ยมันยังใช้งานอยู่ตลอดเวลาดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันกดกับเส้นประสาทตัวโครงสร้างของหลังเนี่ยมันดีขึ้นแล้วอาการปวดมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ปัญหาคือเส้นประสาทที่โดนกดทับต่างหากที่ทำให้เจ็บดังนั้นมาดูวิธีการจัดการกับตัวเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้อาการพวกนี้มันดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเราควรจะต้องดูแลตัวเองอยู่ที่ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการทำกายภาพคือเราต้องทำพวกนี้ทุกวันแล้วก็ต้องทำอย่างน้อยวันละชั่วโมงแล้วอยู่ที่ ทำงานจริงๆเราควรจะต้องเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้มีอาการเจ็บด้วยเนาะ ท่าที่1ผมจะสอนอยู่ประมาณสัก7ท่านะเรามาดูกันนะท่าที่1นะให้ง่ายๆมากเลยเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเสื้อกลาวเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไว้ตรงไหนดีโทษนะครับโอเคไว้ตรงนี้ท่าที่1เลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งศอกประมาณนี้ อยู่อย่างนี้เนาะท่าที่1เหมือนเมื่อวานก็สอนแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้เริ่มทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวสอนหลายๆท่านิดนึงเพราะว่าถ้าเราจัดการกับตัวที่บริเวณหมอนรองกระดูกที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ย มันจะทำให้การกดทับเส้นประสาทมันน้อยลงครับ ชัดไหมตอนนี้ได้ยินอยู่เนาะเช็คสัญญาณให้ด้วยนะครับ ใครได้ยินแล้วช่วยเตือนหน่อยเราจะค้างไว้ในท่านี้อยู่ประมาณสัก ผมจะค้างประมาณสัก1นาทีนะอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ง่ายมากไม่มีอะไรนั่งเล่นมือถือก็ได้นะ หรือจะอ่านหนังสือก็ได้ ใช้เวลาประมาณสัก15นาทีนะเดี๋ยวผมทำให้ดู ถอนหายใจถ้าใครไม่เจ็บเราจะไปต่อในท่า2ได้แต่ถ้าใครเจ็บก็เอาท่านี้ก่อน แล้วก็พักทำสัก3รอบนะครับ เป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นสฟิงค์อ่ะแบบนี้อันนี้คือ เป็นท่าเอ็กซ์ไซส์แต่จริงๆมันก็คือการทำให้ตัวกระดูกสันหลังมันจัดกระดูกให้มันเข้าที่ มีท่านหนึ่งถามว่าทำไมเราต้องจัดกระดูกจริงๆจัดกระดูกด้วยตัวเองก็ได้จัดกระดูกโดยให้นักกายภาพหรือให้คนอื่นจัดให้ก็ได้นะครับ ทำเพื่ออะไรทำเพื่อทำให้ฟังก์ชันของหลังที่มันติดอ่ะมันดีขึ้น โอเคนะ3 ครั้งนะครับ เวลาทำเสร็จแล้ว อาการที่ขาต้องเบาขึ้นนะ อาการที่ขาที่น่องต้องเบาขึ้นแต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี แต่จริงๆโดยรวมอาการต้องเบานะครับทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มความยากจากท่านี้ก็คือ พับเข่าอย่างนี้ก็ได้ครับพับเข่าเข้ามา ประมาณนี้นะ ค้างไว้มันจะตึงมากเลยครับ เมื่อวานผมทำไปเนี่ยอาการตึงที่หลังมากเลยนะแต่ที่ขาเบาขึ้นเยอะ ที่ขาเบาขึ้นเยอะนะครับ โอเคเนาะ พอได้เนาะ อันนี้คือเราโปรเกรสเราทำให้มันยากขึ้นนะครับหลายๆท่านบอกว่า ไม่ค่อยได้ทำกายภาพ เลยนะแล้วเราคาดหวังว่ามันจะหายก็เป็นไปไม่ได้แล้วก็มีหลายๆท่านบอกว่า ทำทุกวันแต่ว่ามันไม่หายขาดแต่มันก็ดีขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่า แล้วเราจะเลือกไม่ทำ หรือจะเลือกทำดีกว่าก็ต้องดูเนาะ ที่มันไม่หายมันเกิดได้จากหลายปัจจัยเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรา ดูแลตัวเองยังไม่ดีพอหรือแม้กระทั่งอาการที่เราเป็นมันเยอะเกินไปโอเคนะ3 รอบแล้วเนาะอันนี้ท่าแรกนะต่อไปท่าที่2มาดูนะ ท่าที่2ก็เริ่มแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยแล้วก็ ทีนี้เราจะลงไปตรงๆแล้วนะ แบบนี้เลย แอนหลังขึ้นสุดเลยนะครับ โดยเราจะเน้นข้างที่มีอาการปวดด้วยก็จะค้างไว้เราถอนหายใจออกยาวๆได้เนาะ ค้างไว้ประมาณสัก15วิถึง30วินาที นะครับ15วิถึง30วินาที แล้วก็วางลง ลาบ โอเคไหม พอได้ไหมมันจะยากกว่าท่าเมื่อกี้นะครับฟืบ หลายๆท่านบอกว่าเหมือนท่าโยคะเลยจริงๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถามว่ามันใช่ทั้งหมดไหมอาจจะไม่ใช่เนาะไม่ใช่โยคะทั้งหมดนะครับ แต่ถามว่าไปเรียนได้ไหมก็ได้แต่ต้องเน้นท่าพวกนี้ด้วยเพื่อที่จะให้ ตัวที่มันมีปัญหามันทำได้ ดังนั้นโลกนี้ถ้าอายุน้อยๆอ่ะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆมันก็มีโอกาสจะดีขึ้น แต่ถ้าใครที่แบบอายุเยอะมันก็จะลำบากหน่อยเนาะโอเคนะครับพอได้เนาะ อ่ะมาต่อถ้ามีคำถามก็ถามได้นะครับเดี๋ยวจะได้ตอบไปด้วย นี่ท่าที่2พอได้นะ โอเคเริ่มมีเหงื่อแล้วครับ ถามว่าอาการชาก็ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย นะฮะ โอเคอ่ะต่อไป ท่าที่3พอได้ไหม พอได้เนาะท่าที่3ประมาณนี้นะ เฮ้ยสายไหมอ่ะ ท่าที่3ประมาณนี้ครับนอนลงตรงๆติดมากเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนแต่ยืดเหยียดเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะสอนเป็นเพิ่มความแข็งแรงกางแขนออกแบบนี้ แล้วก็ยืดลำตัวไปด้านข้างแบบนี้ บิดตัวนะครับค้างไว้1 2 3ค้างไว้ 15-30 วินาที ตึงมากเลย ตึงเนี่ย <laughs> โอเค ด้านละสัก 2-3 ครั้งนะครับเราทำทั้งสองด้านเนาะ ยกขาขึ้นแล้วก็วาง จะตึงที่บริเวณเอวด้านข้างตรงนี้นะครับ3 4 5 6 7 10ให้หันไปด้านตรงข้ามนะ มือข้างนี้เหยียดไปสุดเลยนะครับแล้วก็ยืดให้สุด ใครไม่สุดแรกๆเดี๋ยวมันจะสุดเองนะทำบ่อยๆแล้วก็กลับมา โอเคไหมครับพอได้ไหมฮึบ กี่ท่าแล้วเนี่ย ได้ไหม โอเค ทีนี้เปลี่ยนข้างนะไปข้างนู้นก็ตั้งขาขึ้นอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็บิด แบบนี้ บางคนแบบหลังมันจะลั่นเลยนะตึงมาก แล้วก็ยืดค้างไว้ แล้วก็ผ่อนกลับมา ประมาณ 15-30 วินาทีนะเป็นท่า stretching แบบรูทีนธรรมดาแต่จริงๆไม่จบแค่นี้นะครับควรจะต้องทำมากกว่านี้ โอเคนะประมาณ 3-5 รอบเนาะผมทำให้ดูแบบคร่าวๆทีนี้เวลาลุก ตะแคง ต่อไปท่าที่เท่าไหร่ละ ท่าที่4ดูนะครับ ตั้งเข่าในลักษณะนี้นะแล้วก็โก่งหลัง แขนหลังแบบนี้ครับ คอนโทรลที่บริเวณสะโพกนะครับ ฮึบ ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วสลับขึ้น1 2 3 4ประมาณ 3-5 รอบเหมือนกันนะครับ
มีคนบอกว่าให้กล้องแนวนอน
ให้กล้องแนวนอนดีกว่าใช่ไหม
<laughs> พอดีแต่ก่อนทำกล้องแนวนอนหลายรอบแล้ว รู้สึกคนดูน้อยก็เลยแนวตั้งบ้าง
อ่ะแบบนี้นะครับเวลาทำเนาะ โอเค พอได้ไหมพอได้ไหม บิดสะโพกนะครับขึ้นดูที่สะโพกเนาะ แอน สลับแบบนี้ได้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้ต่อไปนะทีนี้ <coughs> เอา ตัวนะครับนั่งทับขาแบบนี้แล้วก็ค่อยๆก้ม เหยียดลงไปในลักษณะนี้ตึงๆถ้าเป็นช่วงที่หมอนรองกระดูกเคลื่อนใหม่ๆเราอาจจะต้องทำเบาๆนะแต่ว่าถ้าทำแล้วสักพักแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเราจะเริ่มเพิ่มความยืดหยุ่นก็ทำได้นะครับ ค้างไว้นับ1ถึง15 2แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ นะครับอันนี้คือเราจัดการกับตัวที่บริเวณหลังก่อนเนาะจัดการกับที่หลังเนาะยืดแขนไปข้างหน้าเยอะๆแล้วก็ก้มดึงลง แบบนี้นะครับ ดึงลง ดีครับอีกที่ ดีครับประมาณนี้นะครับต่อมา กี่ท่าแล้วไม่รู้นะไปต่อนะบิดด้านข้าง แล้วก็มานี้ นะครับบิดลำตัวไปเลยนะบิดให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นฟึบอันนี้พาทำเองเลยเนี่ย สองปึ๊บ ประมาณสัก3 รอบ เหยียดให้สุดนะครับ ผมยังแข็งๆอยู่เลยนะจริงๆแล้วเราควรจะต้องแบบทำจนแบบ นิ่งๆแล้วก็ ไปได้ดี หนึ่ง ปึ๊บ สองนะครับบิด ถ้าบิดได้บิดยิ่ง ไปด้านนี้เลย3โอเคเนาะประมาณนี้ ฮะอีกนิดนึง พอได้ไหมเหงื่อเริ่มแตกเหงื่อแตกเลยทำอยู่ไหมเนี่ยมีใครทำบ้างไหม <laughs> ทำเป็นเพื่อนนะฮะ อ่ะ มาทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเราปวดหลังแล้วเราไม่ทำอ่ะจริงๆทำต้องทำถ้าไม่ทำมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วก็บิดตัว ในลักษณะนี้ขาไขว้เราก็ใช้มือนะดึงบิด ลำตัวมันบิดช่วงเอวนะ จัดการที่บริเวณหลังส่วนล่าง
หมอนรองกระดูกก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ถ้าเป็นช่วงระยะที่แบบไม่ใช่แอคิวแล้วนะทำได้ทำเบาๆครับเวลาทำเสร็จแล้วอาการต้องดีขึ้น โอเคไหมพอได้เนาะ3 รอบเหมือนกันประมาณค้างไว้ประมาณสัก3ถึง15 2 ถึง 3 รอบ โอเคนะ เปลี่ยนข้างทำทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยครับเราอย่าไปทำข้างเดียวเวลาทำ เห็นไหม บิดลำตัวไปทางด้านข้าง เนาะ แบบนี้คือจริงๆแล้วอ่ะส่วนหนึ่งที่ผมปวดนะก็คือผมไม่ค่อยเอ็กซ์ไซส์ เวลาผมทำเล่นกีฬาหรือว่าเวลาที่ไปทำงานอยู่ในท่าเดิมนานๆเราจะอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมเป็นเวลานานแล้วก็ทำให้ แรงมันกดไปในจุดจุดเดียวเนาะเรามีแต่ก้มอ่ะเราไม่เคยแอนเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็เลยสึก ที่บริเวณนั้นเลยทำให้มีการเคลื่อนดังนั้นการออกกำลังกายจึงดีมากมาก
แล้วก็คนส่วนใหญ่เวลาปวดชอบนวดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่เวลานวด ก็อยู่ท่าเดิม <laughs> นวดอย่างเดิมดังนั้นถ้าเราคาดหวังว่าอยากจะหายแต่เราไม่เคยจะออกกำลังกายไม่เคยจะดูแลตัวเองเลยแล้วจะให้หายมันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดด้วยแล้วก็ต้องทำไปด้วยแต่แม้ว่า เรา อาจจะไม่ได้หาย 100% แต่อย่างน้อยๆมันก็ดีขึ้นก็ถือว่าวินวินเนาะ นะครับดีแล้วร่างกายจะได้แข็งแรง โอเคประมาณนี้
คำถามค่ะท่านี้เหมือนเดิมคือคนผ่าตัดใส่เหล็กทำได้ไหมท่าที่บิดบิด
บิดนี้เหรอ
ใช่
ทำเท่าที่ไหว ผมว่าทำเท่าที่ไหวเช่น ถ้ามันรู้สึกว่ามันติดน่ะก็ไม่ต้องฝืนมากเราทำเท่าที่ไหว จริงๆมันตรง lower เขา fix ดีแล้วนะ แต่ว่าอย่างที่บอกคุณหมอเวลาเขาผ่าเขาจะพยายามให้มันแบบ เหมือนปกติที่สุดแต่การทำเราทำเท่าที่แบบเราไปได้ มันคงเป็นไปไม่ได้ครับที่คนเราผ่าหลังแล้วห้ามหมุนตัวถูกไหมแต่ว่าเราอาจจะต้องไม่ทำแรงเกินไปไม่ใช่จับดัดเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อันนั้นมันผิดวัตถุประสงค์ โอเคเนาะมีคำถามอีกไหมเนี่ยอีกนิดนึงอย่างที่บอกว่าอาการเนี่ยมันอาการชาที่ลงน่องไม่ได้มีเข็มขัดตัวนั้นมาใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์นิดนึงเอาผ้าก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ ทีนี้ที่ควรจะต้องทำคือการยืดเส้นประสาทที่มาจากหลัง เมื่อกี้ผมทำการจัดกระดูกที่หลังไปแล้วอาการเริ่มดีขึ้นเนาะอาการชา ก็เบานะทีนี้จริงๆแล้วต้องลดอาการชาโดยการยืดเส้นประสาทที่ขาวิธีการ นอนลงแล้วก็ผ้านะ เนี่ยถ้าทำทุกวันได้นะมันก็จะดีไงแต่ประเด็นคือขณะผมก็ยังไม่ค่อยได้ทำทุกวันเลยแต่ควรจะต้องทำอะ อยากให้แฟนเพจเราเข้าใจ แล้วไปทำนะครับเหยียดให้ตรงนะ แล้วก็ดึงขึ้น ค้างไว้นับ1 2 3 4คอไม่ต้องยกนะครับดูหัวผมนะอันนี้ยกไม่ได้ไม่ดีนะครับคอตรงๆนะ แล้วก็ดึงขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาอีกข้างไม่ชันนะครับถ้ามันตึงไปค่อยชันถ้า ไม่ชันจะดีนะประมาณนี้2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อน นะครับดึงขึ้นสูง แล้วผ่อน แล้วดึงนะครับมันจะตึงมากแล้วก็ ยืดเส้นประสาทได้เยอะมากมันจะชาด้วยนะ แล้วก็พักหลายๆท่านน่ะมีคนถามว่า เฮ้ยทำท่านี้รู้สึกมันเจ็บกว่าเดิม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นประสาทช่วงที่มันมีการอักเสบแล้วเส้นประสาทมันตึงตัวการเราไปทำอ่ะมันจะยิ่งทำให้เจ็บดังนั้นการทำท่านี้คือทำหลังจากที่อาการเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะอย่าเพิ่งไปทำทันทีอย่างเคสผมนี่คือมันไม่ปวดแล้วมันเหลือแค่ชาเนี่ยผมทำได้แต่ถ้าเคสที่แบบอย่างวันแรกที่ผมปวดอ่ะปวดจนทนไม่ได้มาทำท่านี้ตายแน่นอน
คือตอนนั้นแค่ยกขานิดนึงก็ปวด
ยกขานิดเดียวก็ปวดแล้วอันนี้ยกได้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเทียบกับตอนแรกๆนะเข่าตึงๆแล้วก็ยกทีนี้มันจะมีอีกแบบนึงคือบิดดึงผ้าเข้ามาข้างในแล้วก็บิดเข้าไปอย่างนี้นะโอเคเนาะ ก็ค้างไว้ประมาณ15วิ3รอบ ได้นะได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ดึงเข้าเห็นไหมฮะ ทำรูทีนผมต้องทำทุกวันก่อนนอนน่ะมันจะดีขึ้นแล้วตอนเช้ายังไงหมอนรองกระดูกมันก็เข้าที่อยู่แล้วแต่ตอนเย็นน่ะแรงมันกดลงที่หมอนทั้งวันน่ะเราต้องมาทำครับ แล้วจริงๆเราควรจะต้องเพิ่มด้วยการออกกำลังกายแบบเพิ่มความแข็งแรงด้วยแล้วต้องทำสองข้างนะเพราะเส้นประสาทมันวิ่งหากัน เห็นไหม ขาเหยียดตรงขานี้เหยียดตรงกระดก ดึงขึ้นเท่าที่ไหวถ้าไม่ไหวก็เอาลงแค่นั้นเองค้างไว้นับ1 ถึง 10นะครับ แล้วก็นั่งเล่นไปไอ้นอนเล่นไปแล้วก็ผ่อน แค่นี้นะครับทำบ่อยๆอย่างน้อยๆจะดีขึ้นผมว่าเกินครึ่งอ่ะถ้าทำสัก 3-4 วันนะฮะ แต่ต้องเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้มันปวดด้วย นะครับเช่นการนั่งรถนานการยกของหนักพวกนี้ต้องเลี่ยงก่อน จนกว่าอาการเราจะดีขึ้นเนาะ โอเคไหมพอได้เนาะบิดด้านใน แบบนี้เห็นไหมฮะขาเข้าข้างในจะตึงกว่าขาตรงๆก็อีกแบบหนึ่งขานี้ก็อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าผมเน้นคือตรงนี้ กับด้านใน พอ get idea เนาะโอเค นะครับประมาณนี้
ค่ะมีคำถามเรื่องท่า ออกกำลังกายที่แบบไม่เหมาะสมสำหรับหมอนรองกระดูกมีไหมคะ
ถ้ากอดเข่าชิดอก แบบนี้จริงๆถ้าเป็นเฟสแรกๆอ่ะไม่ควรทำ เพราะว่าหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนเวลาเรากอดเข่ายิ่งทำให้ตัวหมอนมันยื่นแต่ว่ากอดท่านอนอ่ะโอเคแต่ถ้าจะเป็นท่าแบบนี้ครับ ท่าแบบเนี้ย ผมเห็นหลายคนชอบไปอย่างเงี้ยไม่ได้ ท่านี้ไม่ได้นะ ไม่ดีช่วงที่เป็นการอักเสบเนาะมันจะทำให้ปลิ้นเนาะเราจะเลี่ยงการทำเราจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วก็จริงๆเราควรจะทำคือเราควรจะต้องนอนแล้วก็เป็น กอดอย่างนี้ถ้าเราจะยืดหลังนะแต่จริงๆก็ไม่ควรทำในช่วงแรกๆแต่ถ้าอาการดีขึ้นแล้วเราทำได้แล้วก็จะทำได้ในท่านอน โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับอาการปวด ขาล้าว ปวดหลังสะโพกนะผมไม่ปวดสะโพกผมไม่ปวดหลังนะผมปวดตรงนี้เป็น sciatica pain เลยปวดตรงนี้ แค่นั้นเอง นะครับซึ่งก็สำคัญอีกนิดนึงเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนก็คือเรื่องของการเพิ่มกล้ามเนื้อลำตัว เดี๋ยวทำให้ดูว่าวิธีการฝึกกล้ามเนื้อลำตัวคือยังไงคืออย่างนี้นะ แล้วก็หายใจ แล้วก็ออก ที่ท้อง นี่คือกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับไม่ใช่ซิทอัพแบบนี้คนละอันนะอันนั้นชั้นตื้นชั้นตื้นคือชั้นบนเราเห็นซิกแพค แต่ที่เราต้องการคือ ในข้างกระดูกสันหลังเลยคือตัวนี้โอเคเนาะเอาแค่นี้ก่อน ประมาณนี้ครับ แค่นี้เอง ต่างกันกับวันที่ปวดวันแรกไหมอาการ คนละเรื่องเลยนะ ฮะถามว่าเกี่ยวกับยาก็ช่วยได้แล้วก็กายภาพก็ช่วยได้ครับโอเคมีคำถามไหมครับ
มี จำชื่อไม่ได้แล้วคำถามมันไปก่อนหน้านี้ถามว่ามีอาการปวดจนแทบจะยืนไม่ได้แบบนี้คืออาการของอะไรคะ
ตอบไม่ได้เลยครับแต่เป็นได้ทุกโรคเลยต้องตรวจดูเนาะ ถามแบบนี้ก็ตอบแบบนี้แหละ
ค่ะ
นะปวดจนแทบยืนไม่ได้กระดูกหักก็ยังได้เลยครับหมอนรองกระดูกก็ได้กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทได้หมดเลยอ่ะ เนาะข้อมูลมันน้อยไปเดี๋ยวค่อยมาถามใน inbox แล้วกันเนาะ โอเคก็ฝากไว้ครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับลองไปใช้ดูถ้าอยากจะหายก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะใครที่ยังไม่เคยลองทำควรจะต้องลองก่อนอย่าเสียโอกาสตัวเองนะเพราะว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ได้ยากแต่แค่เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงการออกกำลังกายแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยทำนะส่วนใหญ่ผมก็มั่นใจว่าผมแข็งแรงอย่างแรกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเลยก็คือเราต้องยอมรับก่อนว่าเราป่วยแล้วเรามีปัญหาเราเสื่อมแล้วอายุเราได้ ดังนั้นถ้าเรายอมรับได้เราจะกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองนะออกกำลังกายดูแลตัวเองพวกนี้ช่วยได้นะครับก็รายการนี้ก็จะสอนให้นะโดยเฉพาะหมอนรองกระดูกทับเส้นนะพวกนี้ก็สอนได้ดีนะครับ ใครอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ทิ้งมาใน inbox Facebook Fanpage ของเราหรือว่า Line OA ของเราเนาะ Line @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic นะครับหรือ สามารถ inbox เข้ามาในแฟนเพจตัวเดียวกันเลยอันนี้แหละบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel ของเราด้วยส่วนใครที่อยากรักษากายภาพบำบัดก็โทรมาได้ที่เบอร์ 085 369 9977 ครับ 085 369 9977 ครับคลินิกเราเปิดอยู่ที่จังหวัดอุบลครับ แต่ช่วงนี้ก็นัดคิวล่วงหน้าก่อนจะได้เดินทางสะดวกนะครับโอเคมีอะไรไหมไม่มีโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de.